สวัสดีค่ะ อันนี้เราก็จะมาคุยส่วนที่3กันนะคะ คือการเข้ามาในวงการตุ๊กตาถักค่ะ อิ่มทำค้าขายตุ๊กตาถักหรือจริงๆก็คือบอกเป็นธุรกิจตุ๊กตาถักมาตั้งแต่เมื่อปี อะไรนะ10กว่าปีก่อนแล้วค่ะ ถ้ามันนึกตอนนี้อิ่มนึกไม่ค่อยออก10กว่าปีอ่อนก่อนละ ตั้งแต่อิ่มอายุสักประมาณ23 24แล้วค่ะ ตั้งแต่23 24ละใช่ใช่ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ตั้งแต่ถนนคนเดินเริ่มเปิดใหม่ๆเนอะค่ะ ก็ทำมาละ เริ่มต้นมาจากที่ อิ่มรับราชการแล้วทีเนี้ยเพื่อนที่ทำงานน้องสาวของเขาอะถักตุ๊กตาเล่นแล้วเอามาอวด พอเห็นครั้งแรกปุ๊บแบบปิ๊งเลยแบบตกหลุมรักเหมือนคนตกหลุมรักอะไรใครสักคนเนี่ยค่ะ ก็เลยแบบซื้อแล้วก็สั่งให้เขาทำให้ตอนนั้นอิ่มถักไม่เป็น ก็ให้เขาทำให้มาตลอดแล้วอิ่มขายเพราะอิ่มขายที่ถนนคนเดินวัวลายอยู่แล้ว อิ่มก็เอามาขาย ทีนี้ตั้งแต่ตอนนั้นก็มีเพื่อนอีกคนนึงจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังเป็น ช่างที่ถักมาด้วยกัน10กว่าปีนะคะ อิ่มก็ไปเห็นงานเขาอิ่มก็ให้เขาถักมาตั้งแต่ตอนนั้น อันนี้อีกคนนึงนะคะ เพราะว่าน้องสาวเพื่อนนี่เขาไม่ค่อยมีเวลาเขาก็ไม่ได้ถักแล้ว ทีนี้คนนี้ก็ถักให้อิ่มมาเรื่อยๆเป็น10กว่าปีนี่แหละ จนกระทั่งทุกวันนี้ แต่ถามว่าอิ่มถักเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ อิ่มอยู่ในวงการตุ๊กตามา10กว่าปีก็จริง แต่ว่าอิ่มทำหลายอย่างไงคะ คือค้าขายหลายอย่างมาก คือมี ได้ตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบอะค่ะ คืออย่างเปิดพระเครื่องเนี่ยของเก่าของสะสม เงินทองอะไรพวกเนี้ย นาฬิกาเก่าหรือ พวกของเก่าอะค่ะ พวก ตกแต่งบ้านหรือของเก่าของเกี่ยวกับพระของเกี่ยวกับของสะสมเนี่ยคือขายค้าขายหมด แล้วก็ซ่อมเปิดร้านซ่อมซื้อขายเครื่องใช้ไฟฟ้ากับมือถือแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์แล้วเมื่อก่อนอะ เอาเป็นง่ายๆว่าขายมาเยอะมากจนแบบเราก็ไม่ได้โฟกัสที่ตุ๊กตาอย่างเดียวแต่ตุ๊กตาเนี่ยมีลูกค้าประจำเพราะเมื่อก่อนเศรษฐกิจมันดีมาก อิ่มก็จะส่งไปหลายที่ทั้งภูเก็ตทั้งปายทั้งกรุงเทพคือส่งเลยนะคะส่งเป็นประจำ ทีนี้พอหลังจากเศรษฐกิจมีปัญหา ส่วนใหญ่ก็เจ๊งกันทั้งนั้นค่ะ ทั้งกรุงเทพทั้งปายทั้งภูเก็ตร้านที่เขาเคยขายดีๆเขาก็เซ้งก็คือปล่อยเซ้งกิจการไป เพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่เศรษฐกิจมันแย่มากไงคะเรื่องของการเมืองสีเสื้อเนี่ย แต่ทีนี้อิ่มก็ยังทำตุ๊กตามาเรื่อยๆถึงแม้จะไม่ได้โฟกัสแบบว่าจะมาเต็มรูปแบบอย่างทุกวันนี้ก็จริง แล้วก็เอาเป็นว่ามาถักจริงๆจังๆเป็นเนี่ย เมื่อประมาณสัก 5-6 ปีก่อนนี่เองค่ะ คือขายมา10กว่าปีก็จริงแต่ทำเป็นจริงๆเมื่อ5-6 ปีก่อน เพราะว่าต้องมานั่งลงทำเองละ เพราะช่วงนั้นนี่คือ มันชีวิตนี่มันเจ๊งจนแย่มาก แล้วมันไม่ได้มีเงินไปจ้างคนนั้นคนนี้ละ เราต้องลงมาทำเอง ทีนี้ก็เลยเริ่มหัดทำเอง ถามว่าครูบาอาจารย์คือใครบอกตรงนี้เลยนะคะว่าคือร้านพินเลยค่ะ หนังสือของพินช็อปค่ะ อันนี้อิ่มแนะนำเลยว่าถ้าคุณอยากจะหัดถักตุ๊กตาเนี่ย หนังสือเขาดีมาก อันนี้อิ่มไม่ได้อะไรกับเขาสักอย่างไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่ยังเคารพในฐานะที่ว่า คือเขาทำให้ อิ่มเป็นงานถักอ่ะ อิ่มซื้อหนังสือของพินมา1เล่ม ทีนี้เขาก็สอนลายก้นหอย อิ่มก็หัดจนลายก้นหอยอิ่มเป็นแล้วแหละ จากนั้นอิ่มก็ไม่ได้พึ่งแพทเทิร์นไหนละ ก็คือมันเป็นไปโดยธรรมชาติเอง อิ่มเห็นนั่นเห็นนี่มันก็แกะแพทเทิร์นได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าถามถึงว่างานระดับสูงแบบ ถ้าเป็นงานที่แบบแพทเทิร์นสวยๆ อย่างพวกงาน doily อะไรเงี้ย อิ่มไม่มีความเชี่ยวชาญชำนาญหรือไม่มีความเก่ง ถ้าถามว่าระดับในการทำงานตอนนี้ก็คือเป็นคนที่สามารถออกแบบก็คือเป็นดีไซเนอร์ได้ในระดับที่ดีไซเนอร์ดีไซน์ตุ๊กตาค่ะ เช่นคิดขึ้นมาในหัวว่าอยากได้ตุ๊กตาแบบไหนหรือไปเห็นตุ๊กตาทรงนั้นทรงนี้แล้วอยากดัดแปลงหรืออยากจะทำเลยก็ทำได้ สามารถสร้างแพทเทิร์นเองได้ แต่ไม่สามารถที่จะไปถักงาน doily ที่ซับซ้อนเนื่องจาก 1 อิ่มยังไม่ได้มีเวลาลงไปโฟกัสสนใจตรงนั้นด้วย กับ2ก็คืองานที่เราทำ เป็นปกติคืองานตุ๊กตา งานตุ๊กตาจริงๆ ดังนั้นส่วนใหญ่อิ่มก็จะโฟกัสที่การออกแบบตุ๊กตามากกว่าค่ะ ถ้าจะเห็นตุ๊กตาที่ทำทั้งหมดใน ที่อิ่มทำมาเนี่ย ก็จะเป็นแบบของอิ่มเอง ถ้ามีช่างมาช่วยก็คือเป็นแบบที่อิ่มคุยกับเพื่อนช่างด้วยกันว่าอิ่มต้องการแบบนี้แบบนี้นะ ซึ่งก็เข้าใจกันเพราะทำงานกันมาเป็น10ปีละ เนี่ยค่ะ ถามว่างานนี้รวยไหมไม่รวยค่ะ งานฝีมือไม่เคยทำให้ใครรวยค่ะ ถ้าในประเทศไทยนะอิ่มบอกก่อน ค่ะ แต่ยังไงซะก็อิ่มก็ความตั้งใจของอิ่มก็คือ อยากจะพัฒนาฝีมือตัวเองให้สูงขึ้น เพราะว่ายังรู้สึกว่าตัวเองห่วยอีกเยอะ แม้กระทั่งการทำสื่อการสอนเนี่ยค่ะ คือเห็นช่างฝีมือ โครเชต์หรือว่าช่างฝีมืออื่นๆที่สอนใน YouTube เป็นพวกยูทูบเบอร์นี่มีความเก่งในการทำสื่อการสอนมากๆ ซึ่งอิ่มยังไม่ค่อยเก่งขนาดนั้น อิ่มถึงต้องทำ YouTube บ่อยๆ เพื่อพัฒนาตัวเองเนี่ยค่ะ ทีนี้อิ่มก็เลยบอกว่า เดี๋ยวก็จะ เนี่ยค่ะ ก็เนี่ยแหละ ก็จะพัฒนาตัวเอง แต่เมื่อ 3-4 ปีก่อนเคยตั้งเป้าว่าอยากจะเป็นดีไซเนอร์แบบ จริงจังแบบระดับโลกเลย อะไรเงี้ย แล้วบางทีด้วยอารมณ์ที่ตัวเองเป็น artist คือติสต์แตกบ้างเงี้ย ก็ชอบทำหลายอย่างเดี๋ยวก็ไปแวะทำนั่นทำนี่ก็ มันก็ ช้า มันก็ไม่ได้ไปโฟกัสว่าตัวเองจะต้องไปถึงขนาดแบบ ทำเก่งกาจขนาดนั้นเงี้ยค่ะ เพราะว่าทำหลายอย่างเกินชีวิตแบบชอบทำหลายอย่างเงี้ยมีความรู้สึกว่าชีวิตทำอย่างเดียวมันน่าเบื่อเงี้ยค่ะ แต่จริงๆถ้าคุณทำแต่อย่างเดียวมันก็น่าเบื่อนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามาสงสัยว่าทำไมเขาต้องเล่นออนไลน์ หรือเขาต้องใช้โซเชียล คนส่วนใหญ่ใช้โซเชียลนี่ก็ด้วยเหตุผลก็คือเพื่อความบันเทิงอยู่แล้วค่ะ จากความบันเทิงต่อไปก็มีหลายคนที่หารายได้ได้มันก็เป็นข้อดีค่ะเขาก็หารายได้ จากโลกโซเชียลได้ ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้โซเชียลหรืออินเทอร์เน็ตในลักษณะของไหนใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง หรือใช้เพื่อทำร้ายตัวเองเงี้ยค่ะ มันก็แล้วแต่คุณเงี้ย แต่ทีนี้เดี๋ยวอิ่มจะเอาไปไว้พูดอีกตอนหน้าในเรื่องของอิ่มเอง แต่เป็นเรื่องของว่าการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กว่า เหตุผลที่คนเราเล่น Facebook เป็นสิ่งที่อิ่มเขียนเมื่อ 5 ปีที่แล้วค่ะ อิ่มบอกได้เลยว่าไม่ได้มาเพิ่งมาเล่นออนไลน์นะคะ ดังนั้นพวกที่เล่นออนไลน์มากันตั้งแต่เกือบ10 ปีที่แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่จะรู้จักอิ่มกัน คุณอาจจะเข้ามาใหม่ ในโลกโซเชียลคุณอาจไม่รู้จักอิ่ม แต่ว่า มันก็มีหลายคนที่เห็นหน้ากันมานานแล้วค่ะ เพราะเล่นออนไลน์มานาน ส่วนเขาจะใช้โซเชียลในรูปแบบไหน นั่นมันก็เป็นเรื่องของเขาอะค่ะ บางคนก็ เอาไว้ทำงานค้าขาย หวังทำรายได้จากโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือบางคนก็เพื่อความบันเทิงล้วนๆ หรือบางคนก็เพื่ออ่านข่าวสารแค่นั้นนะคะ แล้วแต่คนค่ะ ค่ะสำหรับการแนะนำตัวเรื่องของ การเข้าสู่วงการตุ๊กตาถักก็มีเท่านี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กอิ่มจะไว้พูดตอนหน้าค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ลองติดตามกันดูนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากที่ฟังการแนะนำตัวกันค่ะ สวัสดีค่ะ